อ่ะวันนี้มากำแพงแสน แวะมาตลาดคุณาวันเลยแวะเข้าที่นี่ก่อนนะฮะ โชคชัยรุ่งเรืองนะครับ อ่า มาดูของมือสองกันดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับมีอะไรมั่ง ของมือสองญี่ปุ่นนะ เราเข้าไปดูมีอะไรมั่งเอาลื้อกันใหญ่เลยฮะ มีอะไรน่าสนใจ
รองเท้า
รองเท้า
เนี่ยใหม่ๆทั้งนั้นเลย
เออนี่ยังใหม่อยู่เลยนะ เออ ดูซิมีอะไรมาใหม่ หมวกครับหมวก หมวกญี่ปุ่นเสื้อ อ่า เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า มีอะไรมั่ง พอมีเวลาก็แวะเข้ามาดูของมือสองญี่ปุ่นนะครับ เผื่อจะเจออะไรบ้างนะฮะ ก็ถูกดีครับ ได้บ่อยนะฮะ วิ่งผ่านก็ต้องเข้ากันทุกทีให้มาดู ว่ามีสินค้ามาใหม่ไหม วันนี้ไม่ค่อยไม่มีนะฮะ ยังมีมีน้อยนะของนะฮะ โอ้ ไม้เก่า ลังไม้เก่า เอ๊ะ เป็นไม้อะไรวะเนี่ย โอ้ ก็ใส่นั่นฮะ ใส่อะไรมาวะเนี่ย โอ้ เหมือนกล่องเลยข้างใน เป็นไม้ เหมือนไม้ลัง อะไรสักอย่าง เดี๋ยวดูลังนี้บ้าง เผื่อมีลังอื่นบ้าง โอ้ เนี่ยลังนี้อีกลังหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้เป็นเป็นลังไม่ใช่ลังไม้ ไม้เหมือนกันแต่นอกข้างในเป็นลังอะไรสักอย่าง นี่นะฮะ เป็นไม้อะไรเอ่ย มันไม่ใช่ไม้นะ จะเอาไปต่อไปนั่น วันนี้มารื้ออะไรเล่นหน่อยครับ เผื่อจะเจอนะฮะ พวกไม้เก่าญี่ปุ่น พวกพวกนี้ปลวกจะกินหมดแล้ว นี่ก็อะไรเอ่ย ฉาบ วันนี้ก็ไม้กันแต่เป็นไม้อัด มันโต๊ะวางอะไรทุกอย่าง นี่ผ้าเนี่ยฮะ ตรงนี้ชั้นดีกว่า ไม้อัดตีลาย เป็นไม้อัดตีลายนะครับ ไม้อัดทางนั้น แต่เมื่อกี้ไม้ลังน่าสนใจมากทั้งลังเลยนะฮะ อันนี้ก็ไม้นะครับ นี่นี่มันทำอะไร นี่เลย กรอบรูปนะ ส่วนมากจะเป็นกรอบรูปนะเนี่ย จะเป็นกรอบรูปนะครับ แต่ที่นี่ไม่แพงแน่นอน มาดูได้ กรอบรูป นี่นี่อะไรวะเนี่ย แก้ว เนี่ยฮะ ลังพวกนี้นะฮะ เป็นลังไม้เก่า เนี่ยเนี่ยไม้ดีนะฮะ แต่อยากได้ลังโน้นมากกว่า นี่ฮะ ใส่ชั้นใส่ของมาทั้งนั้นเลย ถ้วยชามแยะเลยนะครับ พวกนี้น่าจะโละให้หมด เนี่ยพวกนี้กำลังไม้นะฮะ เป็นไม้ลังอะไรสักอย่าง เหมือนกับอันนั้นนะฮะ มันก็ทำเป็นกล่อง แต่ผมก็ไม่ได้ใช้อะไร ต้องการอยากได้ใหญ่ๆ เนี่ยลัง อันนี้มีคู่ไหม มีคู่จะทำตู้ลำโพงสิ นี่ฮะ มีคู่ไหมเอ่ย อันนี้น่าจะคู่มันนะ ว้าว เจอแล้ว คู่ <laughs> เจอแล้วฮะ คู่ เอ้ย แต่ไม่เท่ากันว่ะ อันนี้เท่ากันแล้ววะ เดี๋ยวผมได้เรื่อง ไม่เท่าเลย เฮ้ยนี่เท่าอันนี้ อันนี้ อันนี้เท่ากัน นะ อันนี้เท่ากันนะฮะ อ้าว ไม่เท่ากันอีก อันนี้เท่ากันไหม เออ อันนี้เท่าเว้ย นี่นี่ อันนี้เท่าฮะ อันนี้เท่า อันนี้เท่ากัน นี่มีอันนี้ อันนี้เท่ากันไหม เอออันนี้เข้ากันนะฮะ แต่ไม่เข้ากันเลย ไม่เหมือนหลังไม่เหมือนกันนะฮะหลังนี่ไม่เหมือนกัน แต่อันนี้หลังเหมือนกันนะ แต่อันนี้หลังเหมือนกันนะ อืม ทำตู้ลำโพงได้นะครับ ตู้เล็กๆสวยดี โอ้โหนี่อะไรเนี่ยอุปกรณ์อะไรเนี่ย เฮ้ย
ออกกำลังกายอันเนี้ย
เนี่ยเหรอ อุปกรณ์ออกกำลังกายนั่นเลยเนี่ย นี่ตัวอะไรเหรอ
ไอตัวถีบ
ตัวถีบเหรอ
อืม เอ้ย
เออ
ไอ้นี่ไงที่ซิทอัพอ่ะ
เนี่ยนะ โอ้เก้าอี้ไม้ โต๊ะ ที่นอนเอาอีกแล้ว ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้สภาพสวยแต่อันนี้ไม่สวยแต่นี่สภาพไม่ค่อยสวย
ตัวอะไรเหรอ
ไม่รู้
เอาไปดิ
นี่ไง
นี่ตัวใหญ่ อันนี้ยกเยกยกเยกไม่เอา
ถอดไม่ได้
ขาเตียงก็เปล่าวะเดี๋ยวไปดูนะมันเหมือนมีขา นี่มีขาเตียง โซฟาไม้เก่า ตู้เก่า นี่เตียงใช่ โอ้เดินไม่ไหวว่าตรงนี้แน่นเลย
เนี่ยขอให้อยู่เดี๋ยวอีกสองวันแฟนเราจะกลับจากระยองไง นี่โทรหาเขาแล้วเขาไม่ยอมไม่ตอบไปที
สายอะไรวะเนี่ย เจอกีตาร์ครับกีตาร์โปร่ง กีตาร์เบส อืมเจอกีตาร์ครับกีตาร์เบสกีตาร์ไฟฟ้า นี่อะไรเนี่ย อ่าข้างในครับมืดหน่อยนะมาดูนี่ แต่ที่นี่ถูกถูกจริงๆมาดูได้ เรามาหาหัว กีตาร์ที่วางกีตาร์หาหัวมันนะครับหัวตัวอยู่นู่นหัวอยู่นี่ หวังว่าคงจะเจอเนาะ คงจะยากแล้วนะเนาะ ส่วนมากจะเป็นกระเป๋าทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงนี้ นี่อะไรอะเนี่ย ไม้ก๊อป ไม้แก๊ปเต็มเลย ไม้เทนนิส กระเป๋า โอ้ที่ใส่กีตาร์ไฟฟ้าหายไปแล้ว นั่นไหนไม่รู้เตียงเก่า โอ้โหกระเป๋าอะไรวะเนี่ยใหญ่อย่างนั้นเหลือเกิน นี่ไง แล้วกระเป๋า อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เนี่ยเสียดายพวกไม้เนี่ยฮะไม้ลาย ไม้ลังแต่ลายสวยนะครับเป็นไม้เก่า เออมันอยู่ไหนเนาะเออนี่นี่เจอแล้วนี่เจอแล้ว นี่นี่
เนี่ยเหรอ
เออ
อันเดียว
เออมาอยู่ตรงนี้เออเขาบอกอยู่ตรงนี้ เอาละครับ ตัวอยู่นู่นหัวอยู่นี่ โอ้ฟุกเลย นะ อ่าลองดูเรามีอีกตัวหรือเปล่าถ้ามีตัวเราก็เอา นี่ไม้ก๊อป เฮ้ยไม้นั่น เขาเรียกอะไรนะ ตีอะไรวะ <laughs> เรียกไม่ถูก นี่นี่อะไร กระเป๋าขาดเลย
ไปเท่าไหร่ไม่รู้ไปเนี่ย
นะ จะเอาทำเราจะไปใส่เสื้อผ้า
อืม
ขาดแล้วไหมเหรอ
แบรนด์ค่ะ
ที่บ้านก็มีหลายใบแล้วไหมเหรอเยอะแยะ จะใส่ไปไหนไม่ได้ใส่ เนี่ยเนี่ยมีแต่ลังพลาสติกเนี่ยแข็งแรงวะเนี่ยเอาไปใส่อะไรได้
แต่ในต้อง
หืมติงตอง เป็นเด็กนะ
แล้วในกระเป๋าอะไรอีกค่ะ
ฮะ ตอนนักเรียนเหรอ
เป๋าสวย
ญี่ปุ่นนี่มันขนมานี่หมดเลยวะเนี่ย มันขี้เกียจกำจัด เลยส่งมาประเทศที่สอง
ป้ายยังไม่ถอดเลยเนี่ย
ของอะไรอะ
อะไรเนี่ย
ของแบรนด์เนมอะ ของดัง ป้ายไม่ถอดเลย
ใช่
มีตังค์ด้วยป่ะเนี่ย
สวย กันชื้นยังอยู่เลย
เลย
Made in China
China โอ้ Made in China สวยอยู่
น่าสวย
เออ ไม่ยังไม่ได้ใช้เลยวะเนี่ย
เหมือนไม่ใช้อ่ะใส่ครั้งเดียวเลิกใส่
เดี๋ยว เนี่ยกระเป๋านี่ไง ฮะ กระเป๋านี่ก็ดีสีสวยอยู่เนี่ย
แม่
ชอบกระเป๋าผ้าไหมเนี่ย
พ่อบอกสวย
เต็มบ้านแล้วกู ที่นี่อะไรวะเนี่ย ในกล่องโฟมเนี่ย เอ๊ะ นี่อะไรวะ ไม่เหมือนสนามเด็ก ไอ้นั่นน่ะ นั่นหรือเปล่า รถไฟเด็กอะ ใช่ฮะ
เออใช่ โอ้ถ้าแก่มาขนาดนี้ก็ไม่เหลือรถไฟให้แล้วมั้งนะ
มาทั้ง รถไฟไปหมดแล้ว นี่รถไฟนอนอยู่นี่มั้งเนี่ย
เออ
ของเด็กอะ
หูรางโคตรใหญ่เลยนะอย่างเงี้ย
เออ ผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาดูได้เลยนะครับ ตลาดโชคชัยรุ่งเรืองนะฮะ เป็นสินค้ามือสองนะครับ ก็จะมีสองร้าน ร้านเจ้าของเดียวกันฮะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็ห่างจากร้านนี้ไม่กี่ ร้อยเมตรนะฮะ ก็จะถึงอีกร้านหนึ่ง ก็จะมีป้ายบอกเลยนะฮะ ร้านร้านสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะครับ ที่นี่ถูกนะฮะ ไม่แพงเท่าไหร่ เห็นมีพ่อค้ามาซื้อเอาไปขายกันแล้วมั้งนะฮะ ซื้อกัน ยกกิโลกันเลยนั่นแหละครับ แวะมาดูได้นะครับ บางเลนนะฮะ นครปฐมนะครับ